สวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ มาแวะร้านเสี่ยโชคนะครับผมอยู่ที่ สี่แยกบางสามอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ 0822516095 นะครับ ตามนี้เลยนะ ก็ไม่ได้มาหลายวันนะครับ หลาย ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะปีนี้เพิ่งจะได้มานะครับผม ของก็ยังขายได้ดีนะครับ ขายดีเหมือนเดิมเนี่ย มาวันนี้ก็หมดอีกแล้ว แต่ว่าช่วง 3-4 วันที่แล้วนะจะมีเยอะนะครับ ผมมาช้าไปนะครับ เสียพร้อมเปล่า พร้อมไหมเนี่ย
เอาครับ
<laughs> พร้อม เดี๋ยวขอเดินดูของหน่อยดูโค้งหน่อย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากจะฟังเครื่องก็ประมาณนาทีที่ 4 ที่ 5 ก็กอไปเลยนะครับ ตามนั้นนะเอาเป็นคลิปเดียวนะครับ เราจะได้ฟังเสียงกัน มีอะไรบ้าง มีโครงตานกนะครับ K14 เท่าไรเสี่ยโชคเนี่ย อันเนี้ย
ตัวนี้เปิดอยู่ที่ 28,500 ครับ
อ๋อ285นะครับผม เป็น NT16 นะครับ
สามเกียร์
นี่นะมี3เกียร์เดินหน้านะครับ เป็นโครงตานกนะครับ
ครับจะ
ย่ำหน้าเกียร์2เกียร์3ได้นะครับ ใบก็เหลือเยอะนะครับ ใบเหลือเต็มๆเลย
เดิม
นี่เนาะ สีสวยนะครับ นี่โอ้ใหญ่มาก แล้วก็มี
25,000 ครับ
K14 25,000ครับ
ครับผม
ก็รุ่นใหญ่นะครับ
ใส่ลงเกียร์ สองเกียร์
ครับอันนี้ย่ำนาเกียร์2เนาะอันนี้มี2 เกียร์เดินหน้านะครับ
ครับ
โอเคเท่าไหร่นะ 25 25นะครับผม
25,000ครับ
อันนี้อะไร
อันนี้พวกกินลมครับจะเดินวิทน้ำธรรมดา
อ๋อเดินวินน้ำอย่างอันนี้ก็ประมาณกี่พันเนี่ย
6-7 พัน
อ๋อประมาณ 6-7 พันมาเลือกเอาเนาะ
ครับผม
มีสยามพัด
สยามพัดบัวคันนี้
บวก
25,000 เหมือนกันครับ
ครับ 25,000
คันนี้ 21,500
พัดเป็นพัดบวก
พัดบวกเหมือนกันแต่ราคามันถูกกว่าเพราะว่าสภาพมันสูงกว่า
ครับ ครับ ครับอ๋อสภาพ
ราคาตามสภาพครับ
ครับอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้จักรเพชรครับ
จักรเพชร 6,500 เดี๋ยวล้อยางด้วย
6,500 ครับ ได้ล้อยางแล้วก็ตัวนี้สยาม
สยาม
เบนโจนูนสยามคูโบต้า
อ๋อ NC 131
ครับ ราคา 14,500 บาท
ครับ 14,500นะครับนี่ สภาพสวยนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ล้าง
ใช่ครับไม่ได้ล้างเลยล่ะ
<laughs>
ครับกระทะใหม่
ยางใหม่รอดอกกระทะใหม่เท่าไรในคู่นึงเนี่ย
คู่หนึ่ง 3,200 บาทครับ
3,200ค่าขนส่งนี่เขาคิดยังไงรู้ไหม
ค่าขนส่ง อันนี้ลูกค้าต้องมาเอาเองมาเลือกเอา
อ๋อครับ
ระบุว่าจะให้
ค่าขนส่งมันค่อนข้างขนส่งลำบากเนาะพวกนี้
ใช่ครับขนส่งลำบาก
มันไม่คุ้ม <laughs> ซื้อของครับครับ
แต่รถขนส่งมันมีให้ รถขนส่งมีไปแล้วล่ะ
ครับ 3,200เนาะ
ครับ
ครับโอเค พวกนี้เริ่มต้น
อ่า
5,000 บาทเนาะ
ครับผม 5,000 6,000ตามสภาพ
โอเคครับ นี่มาใหม่ทันเดอร์
104ทันเดอร์
ยังไม่ได้ล้างเลย อาจจะมอมแมมหน่อยยังไม่ได้ล้างถ้าล้างมาก็จะโจ๊ะแบบนี้นะครับ อันนี้สีเขียว เป็นรุ่น limited เนาะเนี่ย สีเขียวแท้นะครับแต่ว่า ใครทำสีเสียใช่ป่ะ
มันตามสภาพครับสีมันซีดมันเก่า
สีมันซีดหน่อยแต่ว่ามันเป็นรุ่น limited นะครับถังเดิมก็เป็นสีเขียวแหละเป็นสีเขียวหัวเป็ดนะครับอันนี้เป็นสีเขียวใบตองนะใช่ไหม
เพราะว่าถ้าสีเขียวเขาไปต้องสั่งผสมสีแล้วหลายอย่าง
ครับมันไม่มีขายเนาะ
ครับไม่มีขาย
ครับ โอเคของก็ตามนี้นะครับผม เอาอะไรก่อนดี
เอาสายยันมากก่อนไหม
สยม
นี่120 150 Di
120มีเครื่องเดียวไง120เนี่ย
120มีตัวเดียวครับ
ตายละหายากมากตัวนี้เนี่ย โอ้สวยนะ
ทางร้านมีตัวเดียว
เท่าไหร่เนี่ย
32,500 บาท
325โอเคบรรเลงเลย <laughs> เครื่องไม่เคยเปิดเนาะ
ไม่เคยเปิดครับเครื่องมาเดิมๆ
เครื่องครับเครื่องเดิมๆไม่เคยเปิดนะครับ หอบดีเปล่า ไฟติดนะครับผม
ก็ประมาณนี้
ครับ โอเค ก็มาเลือกดูเอาได้นะครับผม
ต้องมาดูด้วยตัวเอง
ครับ ฟังเสียงในโทรศัพท์อาจจะไม่เหมือนของจริงนะครับต้องมาสตาร์ทฟังดูนะครับ
ต้องมาสตาร์ทฟังดู
โอเค ครับ
แล้วก็นี่
32
150 Di
อันนี้ตัว150 435อันนี้ก็ไม่เคยเปิดเหมือนกันเนาะ
435 ไม่เคยครับ
ครับ
ตัวนี้เจ้าของเขารับประกันเลย
โอ้ความร้องดีมาก
โอ้หมดแรง
อ้าว <laughs> เล็กน้อย อ่าอัดโชว์เลยเนี่ย <laughs> นี่นะครับผม ยังหอบดีนะครับ ยังได้
ตัวนี้หอบดีมากเลย
ครับตัวรุ่นนี้แหละที่มันหอบหนักๆนะครับ
ค้างเลยเครื่อง
ครับ เครื่องยังไม่ได้ล้างนะยังไม่ได้ขัดสีเนาะ
ยังครับ
ครับอ่างมันก็เลยจะเลอะๆหน่อย
ยังมีคราบน้ำคราบอะไรอยู่เลย
ครับ นี่นะครับยังไม่ได้ขัดสีนะครับก็เลยอาจจะเหลืองๆหน่อย
ยังเหลืองน้ำอยู่เลย
ครับ โอเค435ตัวนี้385
ครับ
ตอนนี้ถูกลงมาหน่อย กี่พันนั่นเนี่ย
ก็ถูกกันประมาณ 5,000
5,000 โอ้ 5,000 เลยนะครับ
150 เดือนเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็มีนี่เลยตัวโชว์
160
140
อ๋อ
เอา104เลยตัวโชว์
104เลย แต่ว่าเครื่องนี่เท่ากันกับ106เนาะ
เท่ากันครับน้ำหนักตัวอาจจะ
เท่ากัน ใกล้เคียง
ใกล้เคียงแล้วก็ผิดที่ปอกลูกแหวนเล็กกว่านิดเดียว
แต่ว่าอ่างอะไรเนี่ยมันเท่ากันเลยนะครับเครื่องใหญ่มาก
ตัวนี้เครื่องทนได้ปั่นไฟอย่างเดียว
อ๋อ ส่วนมากเขาก็จะไปปั่นไฟนะครับเครื่องพวกนี้ กะวางอีแตนนะครับ โอ้
โชว์ตัวนี้เลยดีกว่า
โน่ โอ้นิ่มนะครับผม นิ่มมากตัวนี้ โอเคพอ นิ่มครับตัวนี้ใช้ได้
500
45,500 บาทนะครับผม สำหรับ TF 140L ถ้า106นี่ล่ะ
106เอาตัวนี้ครับ
เอาตัวไหนเอาตัวนี้สวยเลย
ตัวสวยนี่เลย ครับ
435เท่ากันเหรอ
ถูกกว่า
ก็ถูกกว่า
104
104นะครับตัวนี้ เสียงนิ่มนะครับ
ด้วยจัดนะครับ
อ๋อ ได้เปิดมายัง
ยังไม่เปิดเครื่องเดิม
เครื่องยังไม่เคยรื้อเนาะ
ครับ
สวยนะครับผมสวย ราคาก็ไม่แรงนะครับ 435 นะครับ
ราคาไม่แรงครับราคาถูกกว่า104 ครับ
ถูกกว่า 104นะครับ แต่ว่าสีก็อาจจะซีดนิดนึง ครับ
สีสันก็ตามสภาพ
ครับ โอเคพอแล้วพอแล้ว ดู85ตัวนี้เอ้าแถมสักตัวสำหรับสยม
เอาเรื่องว่า
สายยันมานะครับผม
เอาเรื่องว่าเอาตัวนี้ตัวดีเลยเจี๊ยบจิ๊บ
เปิดเท่าไหร่เนาะนี่
ตัวนี้เปิดอยู่ที่ 13,500 ครับ
13,500นะครับ ตัวนี้
ตั้งวิทน้ำกลางทุ่งสบายๆ
ยังไม่ได้ล้างเลยอ่ะ โอ้ติดนิ่มนะครับผม
เครื่องยังไม่ได้ล้างเลย
เครื่องไม่ได้ล้างนะอาจจะมอมหน่อย <laughs> เนี่ยจะไม่ได้ล้างทั้งนั้นเลยเนี่ยพวกนี้เนี่ย
เนี่ย
ครับ นิ่มมากนะครับตัวนี้ ก็ท่านะครับตัวนี้135นะครับผม โอเคพอแล้ว สวยมาก
สยม
แล้วอันนี้ล่ะอันนี้ราคาเท่ากันเลย
ตัวนั้นราคาเท่ากัน
แต่ว่าทำไมมันใหม่
แต่มันสวยจากรูป
อ๋อสวยแต่รูป <laughs> สวย <coughs> สวยแต่รูปจูบไม่หอมนะครับแต่อันนี้ถ้าล้างมาก็เอี่ยมเหมือนกันเนี่ยเนาะแต่ว่าสีอาจจะซีดหน่อย
ครับ มันก็ว่าอาทีมา
ตระกูลคูโบต้านะแฟนคลับคูโบต้านะผมอันนี้เลยนี่
ตัวโชว์ตัวนี้เลยนะ
ตัวโชว์ครับตัวสวยไปแล้วนะมาไม่ทันนะครับ เสียดายมาก ถ้ามันก็จะได้ดู พระเอกของ <laughs> แต่ว่ายังเหลือพระเอกอยู่ตัวนี้นี่ตัวนี้ก็สวยนะครับ นี่พระเอกนะครับสีเดิมเนาะนี่เนาะ
สีเดิมครับ
น่ะสีเดิมครับแต่ว่า
RT 90
ครับไม่เอี่ยมเลยเอาตัวนี้ เป็น Thunder X นะครับโฉมสุดท้ายก่อนจะเป็น ZT นะครับผม
155ครับ
105พร้อมไดสตาร์ทนะครับเครื่องไม่เคยเปิดนะนี่นะครับ
เครื่องเดิมๆไม่เคยเปิดครับ
แน่ <laughs> โอ้ยังนิ่มโจโจะนะครับผม นี่หอบหนักเหมือนกัน ผิวพรรณสวยนะครับผม ปล่อยเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
เปิดอยู่ที่495
495โอ้ 495 นะครับผม
ราคาต่อรองได้ครับ
ราคาต่อรองได้นะครับ ใช้ไป1,000 ชั่วโมงนะครับ พร้อมไดสตาร์ทให้เลยนะครับผม โอเค สวยงามมาก จัดว่าเป็นพระเอกเลยนะครับ สวยงามมากสวยงาม105ด้วยนะเพราะว่าหายากนะครับ
หายากครับตัวสุดท้ายแล้ว
ตัว 155นี่ มีผลิตมาไม่กี่ตัวนะครับทำมาน้อยมาก
แล้วก็104ตาเล็กครับ
104ตาเล็กตัวนี้เปิดอยู่
เปิดอยู่365ครับ
365
เครื่องเดิมๆไม่เคยเปิด
โดดดีนะครับผม โอ้นิ่ม ขอบ
ตัวนี้รุ่นนี้มี2ตัวให้เลือก
ครับ
นี่มีตัวนี้กับตัวนี้
อันไหน อ๋อนี่365ราคาเท่ากันเลย
ราคาเท่ากันครับ
โอ้ แต่ว่าเสียงน่าจะนิ่มๆเหมือนกันเนาะแต่ว่าครับ
เสียงเหมือนกันเพราะรถอีแตนเหมือนกัน
ครับแต่ว่าตัวนี้ก็อาจจะสีดีกว่านิดนึง
สีดีกว่านิดนึง
ตัวนี้อาจจะถลอกนิดนึงนะครับอาจจะซีด365เท่ากันนะครับผม
ครับ
นี่พอ ดับเลย <laughs> โอเค365
ตัวนี้ RT 100
มีสองตัวเนาะ104เนี่ย
สองตัวครับตาเล็กสองตัวแล้วก็โดนไดสตาร์ทตัวนึง
แล้วก็ไดสตาร์ทตัวหนึ่ง ตัวนี้เท่าไหร่ไดสตาร์ทเนี่ย
ตัวนี้เปิดอยู่385
385เพิ่มอีก 2,000 ได้ไดสตาร์ท เครื่องก็ไม่เคยเปิดเนาะเนี่ย
ไม่เคยครับ
นี่โมเล่นะครับสวยมาก สีก็ยังเงาเงาอยู่เลย ยังไม่ซีดนะครับ โอ้เดินนิ่มอย่างโจ้เลยเนี่ย
ตัวนี้ได้ไปไม่ผิดหวังครับ
ครับ ไม่มีผิดหวังแน่นอนตัวนี้นิ่มมาก ตัวนี้ก็นิ่มเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้ ผมชอบมากกว่า <laughs> ได้สตาร์ทด้วย เป็นซุปเปอร์วาวเนาะซุปเปอร์วาวแล้วก็ทันเดอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันตัวนี้ล่ะ
ตัวนั้นรุ่นแรกมาเลย RT รุ่นแรก 104
อ๋อ โอเคครับ385โอเคโอเคแล้วก็
หรือจะฟังน้องสาย RT 90
ฟังน้องเล็กหน่อยนะ <laughs> ชอบสีเหลือเกิน235นะครับผมแต่ว่า
สีเดิมๆจากโรงงานนะครับ
คุณภาพนั้น น่าจะ เกือบแกะกล่องเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าสวยมาก สติกเกอร์
ทำไม สติ๊กเกอร์ตามร้านครับ
ร้านจำหน่ายยังไม่ซีดเลยนะ เนาะ
ใช่ครับนั่นเลยร้านมันเลยอยู่สกลนคร
<laughs> โอ้มาจากสกลเลยนะนี่ นี่แหม นิ่มเหลือเกิน เป็นระบบธรรมดานะครับยังไม่ใช่ไดเรก โอ้นิ่มมาก แม่สาวน้อย <laughs> โอ้นิ่มมาก โอเคโอเคพอแล้วนิ่มนิ่มละนิ่มเหลือๆนะครับตัวนี้ ถ้าเกิดว่าจะมาดูเนี่ยคุณภาพพอใจแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังครับ
ครับ แหมดูเดินเบาเนี่ย <laughs> สวยมาก โอเคครับพอ สวยจริงๆครับตัวนี้
ตัวนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังเลย ตัวนี้เอา95 ไหม
เอา
ET
มี ET 95ไหม
นี่เดิมๆนี่เครื่องเดิมๆไม่เคยเปิด
อันนี้
95ครับ
นอนอยู่เนี่ย
โอ้ มาขอดร้าน
<laughs> หนีแล้วเจ้า
มาขอดประจำร้านอ่ะ
ไม่ยอมลุกอีก 17,500ไม่เคยล้าง
ยังไม่ล้างเลย
<laughs>
เครื่องเดิมๆไม่เคยเปิด
ตัวนูนนะครับผมได้ตัวนูนนะครับ โอ้นิ่มมาก ใช้งานยาวๆได้สบายนะครับ ถ้านิ่มๆขนาดนี้เนี่ย คนเอาใจคนชอบ ET นะครับผม แฟนคลับ ET เขาก็เยอะนะ เอาไปทำแรงก็ได้นะครับ เพราะว่าเขามีความ ทนทานนะครับ ของตระกูล ET นะครับผม
เฮ้ยโทรศัพท์เร็ว
โอเคพอ โอเคนะครับตัวนี้ก็สวยนะ
มีหลายตัวครับ95เดิมๆไม่เคยเปิดมีหลายตัว
ครับ
มีหลายตัวให้เลือกเลยราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันเนาะเรา11มีไหมตัวนูนมีไหม
มีครับนี่เลย
11ตัวนูนนะ
นี่11ตัวนู่น
โอ้
25,000ครับ
25,000อ้าวฟังเลยตัวนี้ นี่ <laughs> สียังสวยนะครับยังใช้ได้นะครับสีอ่างนะ
เปลี่ยนแค่สายยางอย่างเดียว
แค่สายยาง
เปลี่ยนไปหมดด้วยเนี่ย
<laughs> ครับ โอเค ครับ ล็อกได้ไหม
มาดู95ตัวถูก 13,000
13,000
ครับผม
นูนไหม
ไม่นูนธรรมดา
ไม่นูนนะครับธรรมดา
และตัวถูกสุดเลย
อ๋อ อ๋อ โมเล่เปิดยังตัวนี้เนี่ยเปิดแล้วใช่ไหม
ตัวนี้เปิดได้แล้วครับ
เคยเปิดมาแล้วเนาะ
ครับ
อ๋อ
ใครทุนน้อยชอบเครื่องตั้งทิ้งเวียดนาม
อืม ครับ
มีให้เลือกครับ
โอเค
ก็จะประมาณนี้
ครับ โอเคครับ
ก็80
อ้าวแถม80อ้าว
80มีตัวเดียว
80เปิดเท่าไหร่
10,500 ครับ
11,500นะครับ80มันนิ่มนะครับ เปิดได้ยัง
เปิดไหมน่าจะเปิดมาแล้วครับเจ้าของเขาเปิดมาแล้วล่ะ
เปิดแล้วเนาะ ครับ
นี่
โอ้แต่ว่าเสียงนิ่มมากนะครับ เดินเบาได้โอเคนะครับผม โอเค
สนใจเข้าได้ครับ
ครับสนใจก็เข้ามาเลือกชมได้นะครับ พอแล้ว เสียเหนื่อยแล้ว <laughs> โอเค ก็ ของก็พอมีนะครับขายดีมากขายดีจนแทบจะไม่เหลือแล้วนะครับผม ของที่มาจากคลิปที่แล้วก็ไม่มีนะครับไม่มีเหลือสักตัวเลย ของก็จะ เอาเข้าเอาออกตลอดนะครับผม เนาะบอกพิกัดอีกครั้งนะครับอยู่สี่แยกบางสามนะครับ อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมเบอร์โทรก็ 0822516095 นะครับสำหรับเสี่ยโชคนะครับผม นี่เนาะมีกติกาด้วยนะครับผม นี่เนาะ สวยงามนะครับชอบน้องสาว <laughs> 90 เอาไว้ประดับบ้านนะครับ คนชอบเนาะทำยังไงได้นะ โอเคครับเพื่อนๆก็วิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ อ๋อยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ